สวัสดีครับ เอ่อผมชื่อสุรศักดิ์แซ่เท้านะครับ ชื่อมงชื่อหวังเม่งแซ่เท้านะ ตั้งแต่ ทำมะเขือมาผมก็ทำเอ่อ หลายสายพันธุ์แล้วทำตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ณ ปัจจุบันก็ทำประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เอ่อทำมาหลายสายพันธุ์แล้วแต่ว่าปีนี้เจ๊กี้แนะนำให้ปลูกตัวดอยทองสอง ทีแรกผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าไม่เคยปลูกก็เลย ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอามาปลูกหรือไม่ปลูกแต่ว่าแฟนก็บอกว่าเอออย่างนั้นลองลองซื้อมาทดลองปลูกก็เลยซื้อมาหกซองแล้ว ดูจากผลผลิตแล้วประทับใจมากเพราะว่า ดกมากแล้วก็ทนไวรัสแล้วก็ช่อดอกก็แข็งแรง ช่อดอกก็รู้สึกว่าจะมีสองช่อดอกคู่กันด้วยนะแล้วก็ลูกใหญ่แล้วก็ไส้ตัน น้ำหนักดีแล้ว ดูจากสภาพต้นก็โอเคถูกใจมากครับ
หลังจากที่ปลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับสายพันธุ์นี้
สายพันธุ์นี้ก็ทนโรคแล้วก็ ดูแลไม่ยากดูแลง่าย
โดยผลผลิตที่ได้ในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่น้ำในน้ำหนักดีไหมครับ
จากสายตาดูคิดว่าคงไม่ไม่ต่ำกว่าไร่หนึ่งประมาณ หกตันถึงเจ็ดตันครับ
โดยลักษณะการติดลูกสายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์ที่เคยใช้อยู่เป็นยังไงบ้างครับพี่
สายพันธุ์นี้ดกดกกว่าแล้วก็ประทับใจกว่าลูกใหญ่ดกดูแล้วไม่ไม่ไม่รู้จักบรรยายยังไงนะฮะชอบชอบมากนะฮะติดทุกช่อดอก เอ่อดอกแข็งแรงสมบูรณ์
โดยจะแนะนำสายพันธุ์นี้ให้กับญาติหรือคนรู้จักไหมครับพี่
เออก็ก็อยากให้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆหรือสมาชิกปลูกมะเขือถ้า ดูแล้วถูกใจก็อยากจะแนะนำให้หันมาปลูกพันธุ์นี้เพราะว่าพันธุ์นี้ ปลูกแล้วได้เนื้อได้น้ำหนักดีครับ
เนื่องจากการติดลูกที่ดกก็ต้องแนะนำให้กับญาติหรือเกษตรกรรายอื่นๆให้มีการใส่ปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นจากสายพันธุ์เดิมใช่ไหมครับพี่
ครับ
รบกวนพี่แนะนำเป็นภาษามงเลยก็ได้ครับพี่
ให้โจ cho không dư là cứ ti nước cha sẽ đờ sẽ đờ sai và cho tỷ lệ số nó sẽ đờ nhẹ là cu cu chỉ nhẹ là cu chia ly ha sẽ đờ nhẹ là cu cho tàu nữa tu tỷ lệ số nó nửa cu xin dư thế cho ba là nửa mua rò cái sai chùa tuổi chua tê là cu của chỉ nhua thế khó khó lạc lạc ya nửa nửa thôn đó vay lát thế nửa chỉ mua vàตัวเหี่ยวอะไรya nửa nửa ดูแลยุ่งหยีนะเอ็นแนะนำช่วยเสียดายดูดูเหนียแล้วกูกูจอโตนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ